นี่เป็นเหตุการณ์หาดูยากที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริง จากภาพคุณจะเห็นปลาช่อนที่กำลังงับหัวงูไว้ แต่ในขณะเดียวกันเจ้าปลาช่อนก็ถูกงูอีกตัวงับหางอยู่ เรื่องราวสุดอลเวงนี้เกิดขึ้นที่อินเดีย โดยเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายคลิปงูสองตัวพยายามแย่งชิงปลาช่อน ซึ่งมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะเจ้าปลาช่อนสายพันธุ์นี้ได้ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทน และสามารถอยู่เหนือผิวน้ำได้นานกว่าชั่วโมง ก่อนจะไปฟังเฉลยคอมเมนต์มาเดากันค่ะว่าเจ้าปลาช่อนตัวนี้จะรอดไหม จากต้นคลิปดูเหมือนว่างูตัวแรกควรจะได้กินปลาช่อนแบบสบายๆ แต่มันกลับโดนปลาช่อนงับหัวเอาไว้ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นงูตัวที่สองก็โผล่มา มาเหล็กไปที่หางของปลาช่อน พอถูกกัดเจ้าปลาก็ดิ้นไปมา จนทำให้ทั้งสามตกอยู่ในสภาพนี้ เวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง งูตัวแรกก็เริ่มขยับหัวออกมาได้ ในขณะที่งูตัวที่สองก็ยังคงกัดไม่ปล่อย ซึ่งน่าเสียดายค่ะที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้จนจบ แต่ตามรายงานข่าวได้กล่าวว่า งูตัวแรกเมื่อถอดหัวออกมาได้ก็ทำให้ปลาช่อนตกลงน้ำส่วนงูตัวที่สองก็ยอมแพ้แล้วปล่อยปลาช่อนไปค่ะ